นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Lexington and concord นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอเกิดอยู่ โอเคเกิดมาแล้ว
คิดไทเกอร์
ครับ
เอาโทรศัพท์แม่ดิว่าไง
โอเคครับงั้นเราไปกันเลย มา ไปกัน
แล้ว
ไปกันนะครับท่านผู้ ไปกันครับท่านผู้ชม ไป ผมโดนยิงนะครับ โดนยิงตายเลย
เดี๋ยวมึงได้เงินอัน มึงได้เงินอัน ดิจิตอลไป ได้สักก้อนหมู่พุ่น เอาความว่ามึงคือว่าให้กู เราไปให้แล้วนี่6,000เอาความว่ามึงคือว่าให้กูเบิดบ่ปากว่ะ ความว่ามึงคือว่าให้กูเบิด บ่ปาก พิสัจจาคือกันล่ะกับอีพัน
โอเคครับ
<laughs> ที่สั่นไว้แม่บอกกับมันอ่ะ
เอี่ยง
เขียนไว้แม่บอกกับมันไม่เอา
นี่มันที่จะได้เอา ที่ตาเอาไม้แขวนไปแขวนมันจังกระจัดกระจายเก็บเอาหมู่นั้นนำเด้อลูกเด้อเฮ็ดให้มันดีเด้อน่ะอัน เฮ็ดจับมือจับมือ อันหมู่นี้จับใส่กันดีๆ เฮ็ดดีๆ นี่หยัง บอกว่ามึงบอก ว่าเตรียมมึงได้เงินดิจิตอลไปได้แล้ว
เอามันก็ได้แล้ว
ได้สักที่แรกก่อนหมู่นะเอาพวกว่ามึง
มันก็ได้ที่แหละ
คือว่าให้กูเบิด เอาก็เอาไปให้แล้ว เอาให้หลายปานใด6,000นั่นเด้ กูว่ามันเงินขายของมึงบ่แม่นติมึงว่าเงินดิจิตอลที่ให้กูเบิดซั่นบ่ปากว่ามีซีรีวะ
เอามันก็ได้ก่อนหมู่
เบิดเลขศูนย์เนาะ
มันก็
ศูนย์อยู่สุดท้ายเนาะ
ลงใจเลยศูนย์น่ะ
อืม
เอาแสดงว่าเนี่ยมันเขาก็ได้ใส่ได้บัตรประชาชนสิ
เงิน
เอาบัตรประชาชนบ่เอา
เออ ของมึงหมายเลขใดสุดท้าย
โอ้เก่าพุ่น
เก้านั่นได้ความบอกแจ๊กบอกแจ๊กแปดเมื่อจันนาจันนามันไม่เจอเมื่อนี้มันสิ้นสุดอันวันศุกร์หันมันสิ้นสุดวันอันเลขหมายหกเลขหกเลขเจ็ด กูโอนเขาให้แล้วมูลหมายเลขหกเลขเจ็ด แปดเก้าเนี่ยจันนาเขาวันติดเสาร์อาทิตย์เขาวางสิ จันทร์อังคารพุธนี่วะ ว่าเอาคันใดเงินมือเราไปเลยได้แมวไปเบิดโลด
เนี่ยที่บอกอย่างนั้นจังซั่น
มันว่ามันบัตรคนจนอยู่นำมึง มันว่าเอาบัตรคนจนไปขึ้นเอาบัตรคนไปขึ้นแล้วมันก็ เห็นเงินน่ะหน้าดังเห็นพัน เขาก็ว่ามันมึงขายของได้ส่งมาบ่แม่นสิบ่ปะนะเงินอันนั้นละปะนะ พวกว่ามึงว่าให้กูหมื่นหนึ่งกูเอาไปเน็บไว้พุ่นเอาไปห้อยไว้พุ่น ห้อยไว้ใส่ก็ห้อยไว้เลย
ไปพวกผ่านวะ
อ๋อ แม่บ่พันก็ได้ดอกว่าจะลูกเรียน
ว่ากันตัวเนาะ ก็เลยบ่ถือพ่อหน่อยเลย ติดสองคนอยู่สมังว่าพัดลมบ่ผ่านได้ว่ะ
สองเติม
มึงอย่าว่าพูดเลยเด้อเก๋เขาจะว่ามึงคักโพดเลยเด้อ
มีคนตาย
เจ้าดิ
เราเพียโอ้เปลี่ยนแหลกไหนครับ
ก็ดีอะ
มันนี้แมปใหม่เหรอแต่ผมคิดว่าจะแหลกมากเลย
เกียได้เฮิบเบิ่งคือมันโกน
เงินนั่นจะใส่จ้าใส่จ่ายหลายเก็บบ่เป็นเอาไม่กูเก็บให้
ให้แม่เก็บก็เลยใส่สิ
เที่ยลูกมึง บอกเก็บมานั่นกูใส่นี่ให้บอก
อเมริกัน
อันเงินดอกให้ตอนนี้ดำก็บอกครับกู มันเก่าพันมันเป็นหมื่นนี่ล่ะ เขาก็บ่มาเก็บเอากูหรอก เขาบอกให้เอาเขาไปใส่เขา40,000ในเดือนนี้เดือนนี้อีพันมันเฮ็ดให้กูเสียหาย ด่าหลายเทื่อเลยมันเข้ากูก็ว่าเลยมึงเก็บไว้เขา อันเขาออกมึงเก็บเขาไป มึงจะได้จะไปหาเงินดอกเป็นดอกของ เก็บบ่ได้เนาะบ่ได้มึงมาอุดน้ำกูว่าไป แต่ว่า9,000ก็ให้ไป9,000ไปเสียให้เขา7,000ไปหาเขากูกิน2,000บอก งานจะฟ้องเขาก็ออกมันบอกมันเอามันเอาของกูไปหักกูนี้ไม่ใส่เขาเก่า7,000เงิน9,000ไปใส่เขา7,000ที่ท่านนี้ไปเก็บมันผู้นั้นผู้นี้เขามาได้เขา20,000 30,000เอาไปให้เขาอ่ะ แม่ว่า กี่ลูกกูเขาก็ได้ว่า บอกหมายความว่าอัน
ฆ่าหนึ่งนะตายหนึ่ง
ของอันบอกกับของใส่กูสอบกับของนี่ล่ะ บ่ได้ทำไปใส่ซอยผู้อื่นนี่ล่ะผู้ใดใส่ดอกใส่ดอก แล้วไปได้ล่ะ อันนี้ก็มันไปแล้วมันไปมันออกบ่แล้วนะเขาเลยว่าหัวหน้า อันมันก็ต้องใช้เวลาได้พักนะต้องไปวน ซับคนนะ คนบอลนะ ซับผู้ใดผู้ใด มันต้องไปตรวจสอบเบิ่งคักๆก่อน ว่าใจของฉันสิรับผิดชอบดอก150,000ก็เลยวาจั่งซี้ อัน ก็เลยต้องไปตรวจสอบเบิ่งหั่น ซับเบิ่ง ผู้ลงผู้บ่ใส่จักเที่ยก็มีแหม เขาอีลี่เขาอีหน่อยเขาอีอัน มันปางเขานี่ มันก็เลยไปพัวพันนำหมู่นั่นล่ะ ก็เลยได้ใส่ของส่วนตัว เพราะฉะนั้น เที่ยอันกูเลือดนี่ แม่ออก
แม่ว่าได้ทั้งต้นทั้งดอกออกมาได้บ่
ฮะ
ได้ทั้งต้นทั้งดอกนี่ได้บ่ ออกมา
ตำรวจใส่ทั้งต้นทั้งดอกในคันมันเฮ็ดได้จั่งซั้นกูสิออกเอาไปใส่เลยซั่นนี่
เอาไปยังบ่ถามเขา
ถามแล้วมันว่าเฮ็ดบ่ได้ดอกแม่เฮ็ดบ่ได้ดอกเป็นผู้คุม มันต้องใช้เวลานั่นล่ะหัวหน้า อันมันได้ง่ายๆซั่นกูออกแต่มื้อที่แรก มันฟัง แต่ว่าคุกแม่งยังกระดอกกระเดียบบ่คุกนั่นก็ได้ ลูกมันเอาใส่ให้มันไปเอาซอยเด้อมันแจกกระถิ่นนี่เด้40,000นี่นั่นโอ้20,000แต่มันก็แจก
40,000ตัวแม่ก็เตรียมเอาเนาะ
40,000ก็เสีย
เอาแล้วเพิ่นเอาไปให้
ใส่ธนาคารมันก็ไปใส่เตือนเสื้อผ้านั่นล่ะ เนี่ยสามารถใส่ลายป้ายนี้คุณคักเลยแต่แก
โอ้ย22,000ดอกเว้ย
นั่นล่ะ แต่ว่าใส่ก็ยังมาสิว่าก็ใส่
เอ้ย ใส่หมื่นเดียว20,000เดียว สองบ่ได้ใส่
สองก็ได้ใส่ก็รู้อยู่ดอกว่าบ่ได้ใส่
เออก็บอกว่ากัน
ว่าไปซื้อของมือสองนั่นล่ะ
แม่นบ่เกิด
อิหยัง
เออใส่น้ำมันยืมมาได้ว่ายืมบ่มีน่ะก็ยืมนำกัน ยืมแล้วมันโอนเข้ามาคือก็เลยว่ายืมได้อยู่ก็เลยให้เอาอีก ทุกได้ทุกยืมปั้นปั้นเขาลงพ่อมันโมโหจะไปปากก้มสั่งมันเขาลงพ่อ เอาที่นี่แล่นไปอันนั้นไปที่กฐินดูไปอันนั่นที่บ้านอันหัวสร้าง โอ้ยฟ้าสายคันมีอัน หน้าอยู่ในถังออกไปปะเป็นประตูไปขอเอาอยู่แต่ว่ามันบ่ขอ มันหัวไปมองเอาหมองไปนั่นมา มันก็ไปยืมมาหนอกเป็นดอกเป็นดวง กูหัวไปเอาอันของอัน พ่อสอนให้มันเห็น โอ้ยมันกันคือเขาบอก เราแล้วมาอีก ว่าท่านมันก็บอกว่ามัน พากันวางมันดีแต่ว่ามันหาเงินยืมไป วาง
หาแมปอื่นดีกว่า หาเซิร์ฟเวอร์ที่คนน้อยสุด เป็นคนญี่ปุ่นล้วนๆเลยเหรอ น่าสนใจดี เข้าไปกันเลยดีกว่าครับ Lexington and concord รอก่อนนะครับเราจะ รออีกสักแป๊บหนึ่ง มีคน Rusted down, we go,
เอ๊ะ
might be rusted. We saw me, rusted.
เอ๊ะ
We stand go, then me, and you were me, and you were me. Free rusted, now we got my standing story me.
เสียผ้าใดนี่มึงอันเฮ็ดของมึงยังไงไว้ในหันนั่นเอาไม่ลูกมึงเอาไปอัน นี่กูสิไปอัน เปิดห้องไหน นี่อยุบแถวนี้
เกิด โอ้แหลกมากเลย แมปแหลกจัง
มาเป็นกูซักเสียหายเลย จ้างมาโลดจ้างมาจ้างกูเอา จ้างมาจ้างกูมาเก็บให้ลูกมึงคักๆเลย ไอ้กูตายบ่ได้ยาก กูบอกให้ กูเอาไปนั่งเลยล่ะ ยังอะไร กูบ่ได้ไปนั่งดอก เก็บออกมาสิไปใส่ถังซักผ้า เพราะกูนึกว่ายาไปตัวจิตตัวแดน แต่ว่ามึงอย่าไปโกงเอาเงินเขามาให้กูเด้อ แนวใดสิกินมึงอย่าไปเอาเด้อ กูสิบอกให้ ถ้าเงินสามมึงเอามาแต่แท้ เนี่ยมันเดือดร้อน ถ้าเงินบ่ดีมึงอย่าเอามาเด้อ มึงแนวมันสิผิดสินี่มึง เอาขายน้ำ
เออ
เฮ้ยหากูมาหาคนอยู่นี่แหม
เอ้ย จบแค่นี้นะครับ
ครับ